ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vorra Vee อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะทุกคนวีจะมาทำคลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับ flight บิน flight แรกของวีนะคะ เย้ โอเค คือวันนี้นะคะ ก็วีติดทุกคนไว้หลายรอบมากเลย นั่นก็คือวีอะค่ะ บอกว่าวีเนี่ยจะมาทำคลิปวิดีโอหรือการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ flight บิน flight แรกของตัวเองนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วหลังจาก train มาเนี่ยที่ train หนักหนาสาหัสมาเนี่ยเออเรามาทำ flight แรกเนี่ยมีความรู้สึกยังไงแตกต่างกันอะไรยังไงบ้างแบบไหนนะคะ วันนี้วีจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะไม่รอช้านะคะ มาเข้าเรื่องกันเลย นั่นก็คือการบิน flight แรกของวีนะคะ flight ที่วีจะมาแชร์เนี่ยคือ flight ครั้งแรกในชีวิตการบินหรือว่าในชีวิตแอร์โฮสเตสของวีคือเป็น flight ที่วีไม่เคยลืมเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเล่านะคะ ทุกคนต้องขอเท้าความกลับไปค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะคะวีก็ได้โบยบินกับสายการบิน Qatar Airways แล้ว flight แรกของวีหลังจาก train เลยนะคะวีได้ flight layover ที่ประเทศเอลวีได้ flight นะคะบินไปที่เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ ซึ่งเป็น flight ที่วี request ตั้งแต่ตอน train แล้วนะคะ คือก่อนที่เราจะ train จบเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ย request flight ได้ในเดือนต่อไป แล้ววีก็เคยได้ยินแบบรุ่นพี่แอร์ในสายการบินแบบบอกมาว่า flight เคปทาวน์อ่ะกว่าจะได้อะยากก็ยากแต่มันควรจะไปมากเลยนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะเขาก็บอกว่าตอนที่เราเป็นแอร์ใหม่ๆเนี่ยเราขอ flight อะไรเราก็จะได้ ตอนนั้นด้วยความที่อยากไปเคปทาวน์มากเพราะว่าไม่เคยไปแอฟริกาเลยนะคะ ขอไปเลย สาม ครั้งเดือนนี้ฉันจะไปแต่เคปทาวน์เพราะว่าเป็นแบบว่าสถานที่ในฝันนะคะ ก็เลยขอไปจ้ะปรากฏได้มาทั้ง สาม ครั้งเลยจ้าไปเคปทาวน์ทั้งเดือนค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าถึงครั้งแรกนะคะในการบินค่ะ ก็คือพอหลังจาก train เสร็จก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราจะได้ไปทำ flight แรกแล้ว แล้วเหมือนกับว่าเราต้องออกโบยบินแบบเดี่ยวๆแล้วนะคะโซโล่แล้วเพื่อนใน batch เราก็ไม่ได้มาด้วยก็จะมีแค่ตัวเรานะคะ ต้องหอบกระเป๋าหิ้วไปแอฟริกาใต้ค่ะ แล้วจำความรู้สึกได้นะวันนั้น flight แรกอะ่ะก็จะมีรถรับส่งคนมารับอยู่ที่หน้าหอนะคะ เราก็ขึ้นรถไปด้วยความรู้สึกกังวลด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยจะมี step อะไรต่อไปในการไปบินเขาทำยังไงบ้างเขาแบบเริ่มยังไงเขาต้องวางตัวอะไรยังไง เราเป็นเด็กใหม่เฮ้ยเราจะรู้อะไรหรือเปล่าเราก็แบบกลัวไปหมดนะคะ พอไปถึงที่ headquarter ของบริษัทอะค่ะเราก็ไป sign in ติดบัตรเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ check in นะคะว่าเรามา operate flight แล้ว หลังจากนั้นค่ะทุกคนเราก็ต้องเข้าไปนั่งในห้อง briefing room ค่ะ ซึ่งตอน train เนี่ยเขาก็บอกมาอยู่แล้วแหละว่าทุก flight เนี่ยต้องมี briefing ก่อนนะ ตอนนั้นจำได้เลยเป็นความอะไรที่กดดันมาก ๆ เพราะว่าในการที่เขาจะ brief flight เนี่ยเขาก็จะต้องมีการถามคำถามอย่างละหนึ่งคำถามนะคะ คือลูกเรือที่ทำ flight เนี่ยต้องมีความมั่นใจในการตอบคำถามต้องเอ่อ Competence ต้องรู้นะคะ ทุกอย่างที่แบบว่าหัวหน้าจะถามเรานะคะ ตอนนั้นเราก็ไปนั่งเป็นแบบเด็กตัวเล็กๆกับตัวรีบๆแบบว่าเฮ้ยแบบฉันเป็น flight แรกนะ พอไปถึงอ่าหัวหน้าเข้ามาหลายๆคนเข้ามาพอเริ่มเวลาเราก็จะเริ่ม briefing นะคะ พอเริ่ม briefing เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมา brief ว่าโอเค flight นี้เป็นอย่างนี้นะ ผู้โดยสารกี่คนมี special meal เท่าไหร่ มีผู้โดยสารที่เป็น special แบบ passenger หรือเปล่าอ่าพอ brief flight นู่นนี่นั่นเสร็จก็มาถึงเวลาตอบคำถามค่ะ นี่ก็ใจเต้นตุบตุบตุบตับตุบตุบตับนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะตอบได้หรือเปล่าเนาะเขาก็จะให้แนะนำตัวค่ะ คือทุกคนเนี่ยต้องแนะนำตัวใน flight นะคะ ในห้อง briefing นะคะ แล้วพอเราแนะนำตัวไปเสร็จแล้วเนี่ยโอเค เราก็จะแนะนำไปว่า this is my first flight ทุกคนก็แบบอู้แบบเหมือนกับเราเป็นตัวประหลาดอะทุกคนเออแล้วเราก็บอกว่าเออฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ถ้าฉันถามอะไร you มากไปอย่ารำคาญฉันนะอะไรเงี้ยเราก็แบบอ่อนน้อมถ่อมตนไงตอนเป็นเด็กใหม่เราก็แบบเออตามนิสัยคนไทยเนาะหัวอ่อนเข้าไว้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วโอเคเราก็ได้คำถามเอ่อที่เราตอบได้เพราะว่าหัวหน้าอาจจะใจดีหรือว่าเออหัวหน้าอาจจะแบบว่าเห็นว่าเราเป็นเด็กใหม่เพิ่งเป็น flight แรกยังแบบเอออ่อนโยนกับเราอยู่อ่ะก็ผ่านไปค่ะ briefing พอหลังจาก briefing นะคะเราก็จะ transfer ทั้งกลุ่มเนี่ยค่ะไปยัง aircraft นะคะ คือทุกคนก็จะไปเครื่องบินค่ะ แล้วตอนนั้นเป็น flight แรกที่แบบเราไม่รู้อะไรเลย เราเพิ่ง train มาเราออกจากห้อง train มาแล้วเรามาแบบ เป็น flight ที่ยังเป็น flight observation อยู่เลยอะทุกคน คือเราจะมี observation flight สอง flight ก็คือแบบเราจะโดน observe จากหัวหน้าค่ะ ว่าเราทำงานดีหรือเปล่า เราทำงานถูกต้องไหม เราเปิดปิดประตูเป็นหรือเปล่า เราแบบเสิร์ฟอาหารโอเคไหมอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะแล้วนะตอนนั้นเป็น observation flight ของวี แล้ววีไปวีก็แบบ ไม่รู้อะไรเลยจ้า เออ พอแบบเราไปถึงเสร็จปุ๊บ อ่ะเขาจะต้องแบบว่าให้ refreshing tower กับผู้โดยสารตอนนี้นะ เราก็แบบยืนเอ๋อคือแบบ เอ้ย ต้องทำอะไรก่อนวะ คือเราไม่รู้อะไรเลยอะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบโชคดีมากๆนะทุกคนว่าลูกเรือใน flight นั้นนะใจดีมาก love มาก นี่ยังถ่ายรูปกันไว้อยู่เลย เป็นอะไรที่แบบว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วลูกเรือใจดีมากนะคะ ก็คอยบอกว่า อ๋อ นี่เป็น flight แรกของ you เหรอ อ่าโอเค เอ่อ ชากาแฟมันอยู่ตรงนี้นะ หม้อกาแฟอยู่ตรงนี้นะ ขนมปังอยู่ตรงนี้ รถเข็นอยู่ตรงนี้ การเสิร์ฟทำแบบนั้นทำแบบนี้ อ่ะ คือเขาก็ช่วยเราหมดเลยนะคะคือวีอะยังเรียงลำดับไม่ถูกไงนะตอนนั้นว่า โอเค เราขึ้นไปบนเครื่องแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง ต้องถอดรองเท้า เปลี่ยนรองเท้าอะไรยังไงตอนไหน ซึ่งตอนนั้นหัวเรา blank ไปหมด เราไม่รู้อะไรเลย เราก็อาศัยจากการที่เราแบบทำตามเขาไปอะ แล้วณตอนนั้นเนาะเคปทาวน์เป็น flight เก้า ชั่วโมงที่ฉันรู้สึกแบบ เฮ้ย ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆนะคะ จาก flight แรก เพราะว่าถ้าใครใครที่ได้ flight แรกสั้นๆเนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรมากนะคะ อาศัยการแบบสังเกตเอาแต่วีแบบได้แบบ เก้า ชั่วโมงไปถึงเคปทาวน์จากโดฮาไปที่เคปทาวน์นะคะ คือวีก็ได้เรียนรู้หมดเลย แล้วเวลาว่างอะลูกเรือเขาว่างเขาก็มานั่งสอนว่าควรจะพูดกับผู้โดยสารแบบนี้ equipment อะไรยังไงอยู่ตรงไหน ตรงนี้เป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นแบบนี้ ปิดบาร์เปิดบาร์อะไรยังไง คือเขาก็สอนวีหมดเลย ซึ่งเป็น flight ที่วีรู้สึกประทับใจ แล้วก็เป็น flight ที่ smooth มากๆนะคะสำหรับวี ซึ่งตอนนั้นน่ะเราเจอคนดีใช่ไหมเราก็โอ้โหขอบคุณมากก่อนที่ไปทำ flight เนี่ยเราไหว้พระเลยนะทุกคนว่าแบบขอให้เจอแต่คนดีๆเข้ามานะ อย่าให้เจอลูกเรือไม่ดี อย่าให้เจอลูกเรือที่แบบประชดแดกดันเพราะตอนนั้นเราเป็นเด็กใหม่เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจออะไรยังไงนะคะ และหลังจากนั้นค่ะทุกคน flight แรก smooth แบบโอเค เราเริ่มจับทางถูกแล้วที่เรา train มาเราต้องเช็คอะไรบ้าง เราจะต้องแบบว่าเตรียมพร้อมอะไรบ้างแล้วค่ะ แต่มันยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ มันยังมีช่วงที่หัวหน้าต้องมาถามคำถามเราด้วยทุกคน คือมันก็เป็นหน้าที่ของเขาเนาะเขาก็ต้องเช็คลูกเรือใหม่ว่าลูกเรือใหม่เนี่ยรู้อะไรบ้าง ลูกเรือใหม่เนี่ยทำอะไรเป็นบ้างอ่ะแล้วเขาก็จะต้องประเมินเราเพื่อที่ให้เราเนี่ยเอากระดาษแผ่นนี้ไปส่งที่ออฟฟิศนะคะ แล้วเขาก็จะดูผลประเมินต่อไปว่า flight observation ของเราเนี่ยมันโอเคไหมเขาจะปล่อยเราไปบินแบบโดดเดี่ยวได้หรือยังเป็นอะไรที่วีเรียนรู้เยอะมากๆนะคะ และหลังจากนั้นค่ะทุกคนเวลา land ค่ะทุกคนตอนนี้วีก็ตื่นเต้นมากเพราะใจเนี่ย ฉันจะได้เห็นเคปทาวน์แล้ว ฉันจะแบบว่าจะได้เห็นเมืองที่ฉันใฝ่ฝันมาแล้วแต่ใครที่บอกว่าเคปทาวน์สวยเนี่ยมันสวยจริงหรือเปล่า พอ land เสร็จปุ๊บนะคะทุกคน โอเค เราก็ plan กันไว้นะคะ ลูกเรือก็จะชวนกันออกข้างนอกอย่างนั้นอย่างนี้ คือเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้นะคะ คนที่เขามาบ่อยๆ แล้วเขาก็จะเหนื่อย ก็จะนอน ก็จะแบบว่าไม่ออกอาขอนอนเก็บแรงนู่นนี่นั่น เราเป็นเด็กใหม่นะคะ เราก็แบบไปไปไหนไปกัน เพิ่ง land เก้า ชั่วโมงใช่ไหมฉันยังมี energy เหลือไป ฉันอยากไปเห็นมากเลยเมืองเคปทาวน์เป็นยังไง เราก็ออกไปข้างนอกกับเขานะคะ แล้วก็ได้ไปเห็นสวรรค์บนดินของจริงค่ะทุกคน ซึ่งประเทศแอฟริกาใต้เมืองเคปทาวน์เป็นอะไรที่วีประทับใจมากๆๆๆๆๆมากนะคะประทับใจแบบสุดๆอะทุกคน เพราะว่านอกจากวิวจะสวยแล้วนะคะ คนก็ยังน่ารัก แล้วก็ผู้คนก็แบบว่า คือพอพูดถึงแอฟริกาเมื่อก่อนน่ะในสมัยเราเราจะรู้สึกเออเป็นคนที่เขาค่อนข้างจะป่าเถื่อนโหดร้ายนู่นนี่นั่น แต่พอเราอะค่ะได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองอะเรารู้สึกว่าโอ้โฮมันเป็นอะไรที่มันเกินคำบรรยายนะคะ แล้ววีก็ชอบ flight นั้นมากค่ะ ที่สำคัญมันทำให้วีค้นพบว่าแอฟริกาใต้มีเพนกวินเว้ยทุกคนเออฟังไม่ผิดค่ะเพนกวินจริงๆ ซึ่งเราเข้าใจว่าเพนกวินเนี่ยมันจะมีแต่แบบขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ยเนาะณตอนนั้นแล้วแบบพอไปเจอแล้วเรารู้สึกกรี๊ดมากโอ้นี่นะแบบ I love my job นะคะ เพราะมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเรามีโอกาสได้เห็น ซึ่งบางคนน่ะเขาได้ดูแค่รูปในแบบเอ่อจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งเขาไม่ได้มาสัมผัสแบบจริงจัง แล้วณตอนนั้นน่ะวีรู้ได้เลยว่าการที่เรา ดูรูปจากอินเทอร์เน็ตกับการที่เรามาเห็นด้วยตาของตัวเองอะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะตอนนั้นนะคะเรารู้สึก appreciate มากที่แบบว่าตัวเองไม่ยอมแพ้จนได้เป็นแอร์นะคะหลังจากนั้นค่ะพอเราท่องเที่ยวเราได้ถ่ายรูปเราได้ทำนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็กลับเข้าที่พักค่ะซึ่งที่พักของเราเนี่ยก็จะแยกเป็นห้องของแต่ละคนไปเลยนะคะวีก็จะมีห้องเดียวเออลูกเรือคนอื่นก็จะมีห้องเดียวประทับใจกับเคปทาวน์ครั้งนั้นมากนะคะแล้ว flight กลับค่ะทีนี้ก็จะเป็น flight กลับจากเคปทาวน์ไปโดฮาในวันถัดไปหัวหน้านะคะหรือว่า supervisor ของวีเนี่ยเขาให้วีเข้าไปนั่งที่ cockpit ค่ะทุกคนคือ cockpit นี่ก็คือห้องของกัปตันเนาะแล้วตอนนั้นนะคะวีก็เข้าไปนั่งณตอนที่ take off กับ landing นะคะทำให้วีได้เห็นครั้งแรกว่าการทำงานของห้องกัปตันเป็นยังไงการ take off การ landing ของเขาเนี่ยเขาได้เห็นวิวสวยๆแบบแทบจะทุก flight เลยนะคะเป็น flight ที่วีจะไม่ลืมในชีวิตค่ะทุกคนณตอนนี้เองเนี่ยถึงต่อให้วีจะลาออกมาแล้วนะคะวีก็ยังจำ flight นั้นได้ขึ้นใจค่ะบวกกับเพนกวินตัวน้อยๆในเคปทาวน์นะคะและหลังจากกลับมาจากนั้นค่ะทุกคนวีก็บินไปเคปทาวน์อีกสองรอบค่ะเพราะว่าเอออิ่มบุญของเราไงคิดว่าเรากลัวจะไม่ได้เราก็บินไปเลยจ้ะสามรอบบริษัทก็ใจดีให้เคปทาวน์มาจ้ะสามรอบบินไปกลับไปกลับไปกลับสามรอบจ้ะถามว่าเหนื่อยไหมพี่จ๋า มากค่ะทุกคนแล้วหลังจากนั้นนะคะรอบที่สองวีก็ออกอีกค่ะรอบที่สามไม่ออกแล้วจ้ะเหนื่อยเออคือตอนนั้นแบบพอเราทำ flight มามันก็เริ่มรู้สึกแบบเออเราไปมาแล้วที่นี่เราไปมาแล้วเราอยากไปที่อื่นบ้างมันก็สนุกค่ะทุกคนแล้วประสบการณ์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เราไม่ลืมแล้วมันสามารถทำให้เราเนี่ยเอาไปบอกลูกบอกหลานบอกเล่าได้คือชีวิตเรามันมีเรื่องเล่ามากกว่าการที่แบบเออเราไม่ได้แบบออกไปสำรวจโลกหรือว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะเหมือนกับตอนนี้ที่วีมาเล่าให้ทุกคนฟังนะวีอยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ทุกคนเนี่ยที่กำลังแบบว่าเออได้รู้ความรู้สึกเนาะว่าตอนนั้นเราวีแบบ appreciate มากจริงๆนะคะกับการที่เราเนี่ยไม่ยอมแพ้จนเราไปถึงจุดๆนั้นได้ก็อยากจะให้ทุกคนเนาะสู้ๆกับความฝันของตัวเองนะคะแล้วก็ทำมันให้เต็มที่เพื่อที่วันหนึ่งนะคะเราจะได้ไปยืนตรงจุดๆนั้นแล้วก็พูดว่าเราเนี่ยได้ทำความฝันเราสำเร็จแล้วแล้ววันหนึ่งนะคะวีจะรอนะคะน้องๆคนไหนเนี่ยอาจจะมาทำคลิป YouTube เนี่ยแล้วก็เล่าเรื่อง flight แรกของตัวเองให้วีฟังบ้างก็ได้นะคะใครจะไปรู้เนาะทุกคนอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ที่วีมาแชร์ในวันนี้นะคะสำหรับ flight แรกของวีค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบในคลิปคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนสู้ๆกับความฝันของตัวเองถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะเพื่อให้วีได้มีกำลังใจทำคลิปสนุกๆครั้งต่อไปค่ะทุกคนและก็ถ้าอยากจะให้วีทำคลิปวิดีโอแบบไหนคอมเมนต์ below นะคะแล้วเดี๋ยววีจะมาทำให้ทุกคนนะคะวันนี้ก็หมดเรื่องเมาท์มอยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับการแชร์ประสบการณ์ครั้งหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย